นี่คือ four low ฮะ การขับขี่ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับเบื้องต้นเนี่ยตัวรถให้ความรู้สึกที่อาจจะมีความแตกต่างจาก Ranger รุ่นปกติ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล ที หรือ Wildtrak อยู่บ้าง แต่ว่าจะได้เห็นผลชัดๆเนี่ยก็เวลาที่เรานั้นใช้งานที่มันสมบุกสมบันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเส้นทาง Off-Road หรือในเส้นทางที่เป็นทางเรียบก็ดีนะครับพวงมาลัยนั้นเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับการ control ทำได้อย่างคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเส้นทางแบบใดก็ตาม แต่ถ้าหากว่าไปเทียบกับ Ranger Raptor นั้นพวงมาลัยนั้นจะมีน้ำหนักที่เบากว่า Raptor นั้นจะมีน้ำหนักที่หน่วงน้ำหนักได้มีน้ำหนักมากกว่าในทุกๆย่านความเร็วด้วยนะครับสำหรับการวิ่งในเส้นทางที่เป็น Off-Road นะครับผมคงไม่ได้เอารถไปถึงขั้นแบบสมบุกสมบัน เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยจุดเด่นของเขาอย่างที่ผมบอกไปครับด้วยช่วงล่างการวางองศาของโช้คอัพทางด้านหลังนะครับคือความแตกต่างเนี่ยแตกต่างจาก Raptor อย่างชัดเจนเลยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่ารถนั้นสามารถที่จะปีนป่ายได้ ง่ายนะครับหนึ่งเลยก็เพราะว่าน้ำหนักตัวรถที่เบากว่า Raptor ค่อนข้างเยอะ size body นะครับที่แคบกว่าช่วงฐานล้อความกว้างของฐานล้อที่แคบกว่าส่งผลหมดเลยนะครับรถมันจะคล่องตัวแล้วก็การที่เครื่องยนต์พิกัดเท่ากันกับ Ranger Raptor แต่แบกน้ำหนักน้อยกว่าเนี่ยส่งผลมากๆเลยนะครับเวลาที่กำลังเครื่องยนต์นั้นฉุดตัวรถให้ขึ้นผ่านอุปสรรคไปได้ เจ้าคันนี้ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นั้นทำงานได้อย่าง ง่ายดายกว่านะครับ อันนี้เราจะลองแบบ ใช้งานจริงๆนะครับขึ้นจาก ตอนนี้ผมใส่อยู่ที่ four low แล้วนะครับขับสี่ four low อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับนี่คือขึ้นพร้อมกับ คุณผู้ชมนี่แหละนะครับเมื่อกี้ลงเนินตรงนั้นมาก็จะชันหน่อยแต่ว่า ผมไม่ได้ใช้ Hill Descent Control นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมใช้ดูตรงนี้ คืออันนี้ปกติแล้วเนี่ยร่องเนี้ย ทาง ทางด้านของรถออฟโรดที่เขาแบบแต่งมาเต็มหมดเนี่ยเขาจะใช้กันนะครับ คือขอบด้านบนเนี่ยมันจะชันมากนะครับ เอาเนาะเนี่ยมีน้องรับอยู่ข้างบนละ ที่ต้องห่วงเนี่ย คือห่วงเรื่องการกระแทกอะไรพวกนี้แหละนะครับแต่ว่าเราจะได้ดูเรื่องของระยะเทรลระยะที่มันแบบ ความสูงนะครับแต่รถขึ้นง่ายนะนี่คือ อ่ารอบเครื่องยนต์เท่าไหร่ล่ะ อ่าแค่พันไม่ถึง ไม่ถึงพันไม่ถึงพันห้าอ่าถึงพันห้าละเติมขึ้นมานะครับ อันนี้ผมค่อยๆคลอนะฮะผมค่อยๆขึ้นเพราะว่า ไม่อยากให้มันกระแทก อ่าเดี๋ยวผมถามติดไหม ไม่ติดนะเหลือเยอะไหม บันไดข้าง โอ้เยอะเลยอะฮะ ยังไม่ติดใช่ไหม ฟรีหน่อยนะฟรีหน่อยนะ แล้วก็ขึ้นฮะ คือรถค่อนข้างที่จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์มาคุมเรื่องของแรงบิดของล้อได้ดีนะครับเพราะว่าสังเกตเลยว่าแม้ว่าจะไปเจอทางที่เป็นทางหญ้าหรือว่าทางที่มันเป็นทางลื่นๆเนี่ย คือรู้สึกได้เลยว่า รถจะไม่ค่อยฟรีทิ้ง การยึดเกาะดีอาจจะด้วยยางด้วยอาจจะด้วยระบบ traction ที่เข้ามาช่วยแล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ามาแบบคุมแรงบิดเนี่ยคือมันถ่ายกำลังค่อนข้างดีนะครับจะเห็นว่าขึ้นง่ายเนี่ยผมแบบคือจริงๆอ่ะผมกดเติมแรงๆเนี่ยมันก็จะขึ้นได้เลยนะครับแต่ผมไม่ต้องการให้รถมันเสียหายเรื่องของตัวรถเท่านั้นเองเราแค่ลองระบบนะครับอืม ก็ถือว่าโอเค ทีนี้ น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเรา ลองกันรูปแบบอื่นกันต่อนะครับเช่นการลองวิ่งแบบช้าๆนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองตรงนี้นี่สั้นๆใกล้ๆนะครับทีนี้เราลองเปลี่ยนไปเป็น สี่แบบ เข้าไปที่เกียร์ว่างก่อนนะครับ N รอไฟกระพริบเวลาเข้าสี่แบบ โฟร์ low เนี่ยนะครับตัว traction จะถูกปิดการทำงานทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาที่ โฟร์ high ข้อดีของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใน Ford Ranger นะครับ เขา สามารถที่จะใส่ Diff Lock เนี่ยได้ทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่ โฟร์ High แล้วก็ขับสี่ โฟร์ Low คือเขาสามารถที่จะใส่ได้หมดเลยนะครับเวลาใส่ก็จะมีไฟโชว์ขึ้นมาค้างไว้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองขับกันแบบช้าๆนะครับ ใส่ขับสองอยู่ตอนนี้นะครับเปลี่ยนมาเป็นขับสี่ จริงๆขับสองก็ไปได้แต่ผม อยากจะให้ เห็นการทำงานนะครับ ผม นี่ ครับ ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปอะไรยากเย็นครับให้ดูการทำงานการปีนป่ายนี่แหละคือจุดเด่นของเจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับนี่ฮะ ดูการควบคุมแรงบิดของล้อนะครับ นะฮะ นี่ครับ นี่ แล้วก็ระยะความสูงที่เพิ่มขึ้นมาก็จะช่วยให้ลุยได้มากขึ้นนะครับ เราลองใส่เป็น โฟโลดูนะครับเข้าเกียร์ว่าง โฟโลโอเค นี่อันนี้ผมไม่ได้เติมคันเร่งนะครับนี่ฮะยกขาให้ดูเห็นเห็นไหม นี่ฮะเป็น walking speed เห็นไหม เห็นไหม นะครับ ใส่โฟโลเนี่ย traction ก็จะปิดการทำงานนะครับ เดี๋ยวลองวกกลับไปใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองตรงนี้นะครับ นี่เป็น walking speed นะครับ นี่ฮะ ผมนี่ฮะ ยกขาเลย เห็นไหมครับ นะครับ นี่ฮะ ปล่อยรถมันเองเลย นี่ผมไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะครับ คือแรงบิดดีนะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตรอ่ะนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง Raptor กันบ้างนะครับ ในเส้นทางเดียวกันแล้วกัน แม้ว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย Raptor เนี่ยมันเน้นเรื่องนู้นมากกว่า แต่จริงๆแล้วมันก็ปีนป่ายได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็น อุปสรรคของ Raptor เนี่ย จะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวรถนะครับที่มากกว่า แล้วก็ความกว้างของตัวรถนะครับ คือความสูงเนี่ยเขาสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็สูงเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เราใส่ four low นะครับ ก็เส้นทางเดียวกัน อย่างที่ผมบอกครับ ที่ยากเนี่ยคือกว้างนะครับ คือรถกว้าง กว้างกว่าเยอะนะครับ เราไปเบี่ยงเยอะไม่ได้เนี่ย ลงเลนนั้นเนี่ยจะลงน้ำอยู่แล้วครับ ผมต้องตีวงหน่อย ไม่งั้นเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ต้องค่อยๆด้วยนะฮะทีเนี้ย อันนี้คือเครื่องยนต์เดียวกัน กำลังเท่ากันนะครับ แต่เรื่องอัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยไม่เท่ากันละ น้ำหนักตัวรถต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตีวงหน่อยงั้นบันไดมันจะกระแทก มันก็ต้องมีบ้างเนาะ ให้ตากล้องก็ต้องดูไปด้วย โอ้ แต่ขึ้นง่าย อ่ะแล้วครับ เริ่มละ เริ่ม เริ่มต้องฟรีทิ้งไหมอ่ะ ฟรีทิ้ง อ่ะ สไลด์ สไลด์เราไม่ทำละ เราถอยก่อน ถอยเพื่อเอาลายใหม่นะครับ เพราะรถมันใหญ่ รถมันกว้างกว่ากันเยอะ ผม คือไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงนะครับ เราแค่ลองระบบว่าไปได้ไหม ขึ้นผมมั่นใจขึ้นได้นะครับ ลองลายดีๆ เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยล้อมันจะเป็นคลื่นอย่างนี้อยู่นะครับ เป็นหลุม เป็นหลุมนะครับ เราเข้าใหม่ เพราะว่าดิน อ่า หน้าดินมันแข็งนะครับ อ่ะ ไป เติมแบบช้าๆ อ่ะ ติดนะครับ ติดเนี่ย พอมันเริ่มสไลด์เราถอยนะครับ ไม่ต้องไปฝืน ฝืนเนี่ย เดี๋ยวมันสไลด์แล้วหน้าดินเนี่ยมันจะถูกไถไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราอาจจะเติมแรงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ส่งมันหน่อยนะฮะ ผมจะยังไม่ซัด diff lock นะครับ เอาปกติก่อนนะครับ อ่ะนะครับ ไปครับ อ่ะ อ่ะ สไลด์เห็นไหมครับ สไลด์เราถอยฮะ ทีนี้เรารู้สึกว่า อ่ะ แล้วเบี่ยงมันหน่อย เดี๋ยวเราจะใส่ diff lock นะครับ เพราะดูว่าเหมือนหน้าดินเนี่ย เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max มันขึ้นมาก่อน แล้วมันก็ฟรี ฉะนั้นมันอาจจะลื่นหน่อย แล้วก็ด้านบนเนี่ยล้อหน้าเนี่ยมันเริ่มเกี่ยวไม่ได้แล้ว มันลื่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่ diff lock นะครับ โอเค เข้าละ มีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้คือ diff lock ละ เริ่มสู้ละด้านหลังนะครับ ไปครับ โอ้โห ง่ายเลยฮะ ง่ายเลยไหม อ่าอาจจะมีแบบครูดสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ขอบ มันคมนะฮะ เราก็หาที่ที่จะมาลองออฟโรดที่มันแบบมีน้องมีน้ำมี ซึ่งก็เออพยายามเหมือนกันนะครับ คือมันอาจจะไปไหนยากนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดผมแต่ผมเราก็อยากลองตอนนั้น ฟอร์ดเขาจัดไว้ให้ก็แบบ มันง่ายไปแหมมันแห้งมันแห้งไง เรายังไม่ได้ลองแบบ อันนี้คือเราอยู่ในโหมดที่เป็น ขับสองนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเป็นขับสี่ขับสี่ธรรมดาก่อนละกันเป็น โฟร์ High นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองเนี่ยฮะ ก็พอมีนะผมไม่รู้ว่ามันเลนมากน้อยยังไม่เคยขับเห็นไหมครับ ไม่มีรอยรถเลย นะฮะ เราลองดูเราลองแบบจุ่มๆนะช้าๆก่อนนะ แต่ลองลงไปยึดเรามี เรามี รถอีกคันหนึ่งนะครับ แต่นี่คือ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ฮะ ไปได้ไหม โอ้ยสบายอ่ะ สบายเลยครับครับ สบายเลยมีลื่นๆบ้างนิดหน่อย นะครับ โอ้ยสบาย อาจจะเป็นเพราะว่าดินมันอาจจะแบบแข็งอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบว่าดินเลนที่แบบ วิ่งกันมาบ่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองวนอีกรอบหนึ่งช้าๆ คือทำไมถึงช้าๆ ช้าๆนี่แหละครับ เราจะได้ดูอาการตัวรถจริงๆ เราไม่ต้องไปสะบัดไปหมุนเยอะออฟโรดไม่ต้องไม่ต้องขับเร็วนะครับออฟโรดไม่จำเป็นต้องขับเร็วออฟโรดขับขับช้าๆ เน้นแรงบิดเน้นให้รถยึดเกาะนะครับ จะไปได้ง่ายกว่า นะครับ หรือถ้าเป็นเร็วเนี่ยก็คือใช้โมเมนตัมตัวรถค่อยๆหย่อนเนี่ย อย่างเงี้ยคือเราจะ ได้รู้อาการรถฮะ ลองจุ่มลงมาเลยนะครับ แล้วก็คันเร่งเนี่ยผมคลอไว้เลย เห็นไหมครับ ช้าๆแบบนี้ไปได้ แล้วยางเนี่ยเห็นไหมนี่เริ่มติดละ ผมเติมนิดหน่อย ติดไหมติดไหมอ่า เริ่มฟรีละเห็นไหมฮะ ก็จะแถแถนิดๆนะ แต่ดูอาการตัวรถว่าไปได้ไหม อย่างนี้คือไปได้ อย่างนี้คือไปได้นะครับ แม้แต่การคุมพวงมาลัยก็ไม่ต้องแบบไปเยอะไปอะไรรุนแรง เว้นแต่ว่า ขี้เลนมันอุดเยอะๆแล้วนะครับ เราจะช่วยแบบสะบัดหน้าดินซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้ อันนี้ก็คือยังเป็น โฟร์ High นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบให้มันลึกกว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวด้วยนะ เราไม่ได้วิ่งตรงๆนะเราก็เลี้ยวๆหน่อยว่าพื้นที่มันมีน้อยนะครับ ลงให้มันลึกๆหน่อย วันนี้เริ่มลึกแล้ว เริ่มลึกแล้ว เริ่มลึกแล้ว แต่ก็ยังเป็น โฟร์ High นะครับ เห็นว่า โฟร์ High นี่ก็ยังไปได้ แต่อาจจะแบบ ต้องเติมคันเร่งช่วยหน่อย คุมคันเร่งช่วยหน่อยนะครับ เนี่ยถ้าเราเติมเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่า ขึ้นมาสะบัดดินบนแห้งๆหน่อย นี่ก็เละ เละหมดเลยเนี่ย อ่ะ ทีนี้ผมลองแบบ ผมลองเข้าไปเป็นขับสี่แบบ four low นะครับ ขับสี่แบบ four low อ่ะโอเค ไปฮะ ขับสี่แบบ four low นะครับ ก็จะขืนๆหน่อยพวงมาลัยนะครับ อ่า แล้วเราก็เติมช้าๆ ช้าๆเลย เผื่อมันจะติดนะครับ แต่ดูว่าอาการตัวรถ นะครับ จะไปง่ายกว่า นี่คือ four low โอ้ง่ายเลย four low นี่แบบรถมีกำลังถ่ายกำลังล้อทั้งสี่ได้ดีนะครับ วิ่งแบ่งกำลัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ โอ้ดีเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนฝั่งไปหมุนฝั่งนู้นบ้างดีกว่า เราอาจจะแบบวิ่งอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งเดียวละนะครับ คืออย่างนี้เนี่ยสภาพทางแบบนี้นะครับ คือเรายิ่งเหยียบเนี่ยยิ่งดี มันจะยิ่งเละนะ แต่ว่าสภาพทางแบบนี้เนี่ย คือใช้จังหวะของรถมากกว่านะครับ คุมคันเร่งคุมพวงมาลัย ก็ไม่ต้องใช้ diff lock ก็ได้นะ คือมันผ่านได้นะครับ อันนี้เราใส่ล็อกเฟืองท้ายนะครับ ในโหมด four low นะฮะ อันนี้ก็จะยิ่งแบบไปได้นะครับ ล็อกเฟืองท้ายไม่ต้องไปเติมคันเร่งเยอะนะครับ พอให้รถมีกำลังพอนะครับ เพราะว่าการสูญเสียการสึกหรอของเฟืองก็มีผลเหมือนกัน อันนี้คือล็อกเฟืองท้ายเราจะดูอาการนะเห็นไหมฮะ นี่คือล็อกเฟืองท้ายมันดิ้นๆอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เราจะใช้ traction มาสู้หน่อย คือมันจะไปได้แต่มันจะแถๆแล้วก็คุมพวงมาลัยมันหน่อยนะครับ นี่ฮะ คืออาการของรถเวลาใส่กับไม่ใส่เนี่ยมันต่างกันนะครับ ทีนี้ผมมีไฮไลท์ คือสี่เนี่ยไม่ว่าจะโหมดอะไรเนี่ยนะครับ คือผ่านหมด เราขับสองดีกว่า เราขับสองไปเลย เออ นะครับ เราปิด อ่า เดี๋ยวนะ ขับสี่นะครับ เราขับสองเลย ขับสองดูซินะฮะ เพราะตอนนี้เนี่ยเรามียาง all terrain นะครับ แม้ว่าไม่ได้เป็น mud terrain ก็ตามนะครับ แต่ว่านี่ก็ขี้เลนก็น่าจะอุดอยู่พอประมาณนะเนาะนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าเป็นน้ำเอานี่คือขับสองนะครับ ไปฮะ ใช้จังหวะฝีมือดูว่าผม แต่ผมอยากให้มันลองติดดูนะ เผื่อเราจะแก้อาการไปได้ไหม ถ้ามีแค่ขับสองนะครับ นี่ฮะ เอาเอาแล้วครับ นี่ฮะ อ่า เห็นไหม อันนี้คือไปไม่ได้นะครับ ผมลองถอยหน่อย อ่าถอย ถอย สมมุติว่าเราไม่มีขับสี่ เผื่อบางคนใช้ขับสองนะครับ ไม่ได้ละ อ่า เรียบร้อย อย่างนี้คือติดแน่นอนนะครับ ทีนี้เราลองขับสองเหมือนเดิม ฟอร์ดนี่ขับสองใส่ diff lock ได้ อ้าว ใส่ดี นี่มันจะเยอะละเห็นไหมนี่เยอะ เยอะ เยอะนะครับ เห็นไหมไม่ได้ ไม่แนะนำนะครับ มันจะยิ่งจมไปเรื่อยๆ ผมแนะนำเป็นขับสี่ four low เลยนะครับ หรือเราลอง โฟร์ แอล ก่อน เอ้ย เราลอง โฟร์ High ก่อน เราลอง โฟร์ High ก่อน อ่า นี่ โฟร์ High แล้วเราก็ปิด diff lock ไหมอ่ะ เราปิด diff lock นะครับ อันนี้ยังติดอยู่นะครับ เป็น โฟร์ High แต่ว่า <laughs> ผมขออนุญาตปิดกระจกก่อน เมื่อสักครู่นี้คือแบบเปิดกระจกลืมลืมปิด มันดีดน้ำขึ้นมา เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ แล้วใส่เป็น โฟร์ High ไม่ใส่ diff lock นะครับ เราจะดูว่าไปได้ไหมก็ฟรีอ่ะนะครับ ถอยก็ยากละ เอาชัวร์ๆเราใส่ไปที่ โฟร์ High แล้ว diff lock ไหมอ่ะ โฟร์ High ก่อนแล้ว diff lock นะครับ จริงๆมันควรจะเป็น โฟร์ Low นะครับ ถ้าผมแนะนำนะฮะ ไปได้นี่คือ โฟร์ High diff lock ไปได้ โอ้โห ดีด ดีด all terrain ยาง all terrain นี่ตวัดดินมาถึงข้างหน้าเลย ทีนี้ถ้า โฟร์ High ไปได้เราลองแบบว่าปิด diff lock นะ แล้วใส่เป็น โฟร์ Low เฉยๆ โฟร์ Low แล้วไม่ใส่ diff lock เรารู้แล้ว โฟร์ High สถานการณ์แบบนี้ไปได้นะครับ อันนี้ โฟร์ Low โฟร์ Low นี่ผมว่าเติมดีๆก็ไปแหละ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราถอยหลังช่วยเขาหน่อย อ่ะ ปึ๊บ เอาละครับ นี่คือ โฟร์ Low ฮะ เติมครับ เติมครับ ผ่อนผ่อนเติมเติมมาอยู่อย่างนี้แหละ นี่ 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 อ้อ ไปได้นะครับ เห็นไหม ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ออฟโรดทุกค่ายอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ สถานการณ์อ่ะมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ หรือว่าการจับอาการตัวรถ ผมแนะนำอย่างนี้ผมถึงบอกว่าเวลาหัดออฟโรดนะครับ คือผมไม่ใช่แบบเก่งหรือเทพขนาดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ผมก็คือแบบเรียกว่า beginner นะครับ ไม่ถึงขั้นแบบ professional นะครับ แต่โดยหลักการพื้นฐานน่ะแนะนำอย่างนี้ ถ้าใครอยากลองเล่นออฟโรดนะครับ คือหาพื้นที่ประมาณนี้นะครับ มีทั้งพื้นที่แห้งพื้นที่เปียกอยู่ใน station เดียวกัน แล้วก็ลองแบบช้าๆ จับอาการ ไม่จำเป็นต้องเติมแบบรุนแรง เติมรุนแรงเนี่ยบางทีไม่ได้ไปเสมอไป แต่จังหวะไหนควรเติม จังหวะไหนควรผ่อนมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ทุกค่ายไปได้หมด ไม่จำเป็นไม่ต้องแบบ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ อ่า Revo ไม่จำเป็น สำหรับผมเนี่ยหมายถึงว่าไปได้หมดนะครับ แต่เจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ก็ถือว่าผ่าน สอบผ่านอยู่แล้วนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Ford นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัว Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยจะด้อยกว่า Ranger Raptor ในเรื่องของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทางเรียบนะครับ หรือการวิ่งออฟโรดความเร็วสูง คือพูดง่ายๆเลยว่าเมื่อไหร่ที่ต้องการใช้ความเร็วสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพผิวถนนแบบใดก็ตาม Ranger Raptor ทำได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความนิ่ง ตั้งแต่พวงมาลัยช่วงล่าง รวมไปถึงการ control ตัวรถ ด้วยน้ำหนักตัวรถที่น้อยกว่านะครับ แล้วก็ฐานล้อที่แคบกว่า ส่งผลต่อ การ balance ตัวรถเมื่อรถเสียอาการนะครับ ในขณะเดียวกันความนิ่งในย่านความเร็วสูง Raptor ด้วยช่วงฐานล้อที่กว้างกว่า บวกกับหน้ายางที่กว้างกว่า และการวางโช้คอัพที่เหมาะสมต่อการวิ่งในความเร็วสูงได้ดีกว่า ตรงนี้ทำให้ Raptor เนี่ยนะฮะผมบอกเลย ถ้าขับที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Raptor ยังรู้สึกชิลๆนะครับ คือคงไม่ต้องไปพูดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แม้ว่าจะเป็นความเร็วที่กฎหมายต้องห้าม แต่ว่าเป็นความเร็วที่หลายๆ คนมีโอกาสไปถึง ก็เลยใช้ย่านความเร็วเนี้ยมาบอกกับคุณผู้ชมว่าในย่านความเร็วสูงแบบนี้ Raptor ยังชิวๆฮะ แต่ทางด้านของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ โดยพื้นฐานเนี่ยเทียบกับ เอ็กซ์ แอล ที เทียบกับ Wildtrak เองเนี่ยเดิมๆ Standard ก็ขับดีกว่าหลายๆ ค่ายนะครับในแง่ของความนิ่งการเก็บอาการของผิวถนนอยู่แล้ว แต่พอมาเสริมเรื่องของโช้คอัพจาก Fox เข้าไปเป็นแบบ monotube ตรงนี้ทำให้ได้รับความนุ่มนวลมากขึ้น ซับแรงสะเทือนจากผิวถนนที่เป็นออฟโรดได้ดีขึ้นนะครับ ขึ้นเนินลงเนินเนินสลับ แล้วก็ยังสามารถซับแรงสะเทือนได้จากผิวถนนที่เป็นคอนกรีตก็ดี ลาดยางก็ดีนะครับ รอยต่อคอสะพานก็ดี แต่สิ่งหนึ่งที่ยังมีอาการเหมือนกับ Wildtrak เหมือนกับ เอ็กซ์ แอล ที ก็คืออาการดิ้นเวลาที่ไปเจอถนนที่เป็นคลื่นนะครับ หรือว่ามาด้วยความเร็วสูง ตรงเนี้ยจะเก็บอาการสู้ Ranger Raptor ไม่ได้แบบเห็นได้ชัด จับอาการได้ชัดเจนครับ เพราะด้วยฐานล้อแล้วก็การวางตำแหน่งองศาของโช้คอัพที่แตกต่างกัน แล้วก็ช่วงล่างที่เป็นแหนบด้วย ตรงนี้จะเป็นจุดที่คุณจะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ส่วนในย่านความเร็วสูงนะครับ เมื่อผมลองไต่ระดับความเร็วไปถึงที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อที่จะเปรียบเทียบกับ Ranger Raptor ชัดเจนครับว่าอาการแกว่ง อาการส่าย ความนิ่งของตัวรถนั้นน้อยกว่า Ranger Raptor อย่างชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจน ถ้าคุณผู้ชมได้ลองขับเปรียบเทียบกันก็จะรู้สึกเหมือนกับผมอย่างแน่นอน ตรงนี้เราสามารถอธิบายด้วยพื้นฐานทางวิศวกรรมที่ตัวรถต่างกันได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในย่านความเร็วที่เรารู้สึกว่ามีความชิลเหมือนเหมือนกัน แต่ความเร็วของรถจริงๆไม่เท่ากันเนี่ย ผมมองว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ขับในย่านความเร็วประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ แล้ว Ranger Raptor จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่านี่คือย่านความเร็วที่คนขับอะรู้สึกชิลแต่ความเร็วของตัวรถไม่เท่ากันนะครับ
อันนี้คือ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ บนถนนดำนะครับ ก็ขออนุญาต ใช้มุมนี้แล้วกันนะครับ ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องถนนดำเท่าไหร่นะครับสำหรับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นี่ที่ความเร็วสูงนะครับ โอเค ไม่นิ่งเท่ากับ Ranger Raptor แน่นอนนะครับ แต่ถามว่านิ่งกว่ารถปกติไหมก็ก็นิ่งฮะเนี่ยฮะเนี่ยเข้าโค้งที่ความเร็วสูงครับ เนี่ยความเร็วสูงนะครับ สี่สิบนะครับ นี่ฮะผมไม่ได้ผ่อนเลยเข้าโค้งนะครับ นี่เราแตะเบรกหน่อยจะรอปึ๊บเข้าปึ๊บ นี่ฮะอาการท้ายเนี่ยคุมดีมากนะครับ แต่โอเคความเร็วสูงเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ารถมัน ค่อนข้างที่จะโคลงกว่า Ranger Raptor ก็รู้สึกได้เลย แต่ก็คือก็นิ่งกว่ารุ่นปกติอะคือนิ่งกว่า Wildtrak หรือ เอ็กซ์ แอล ที นะฮะ ช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะมีอาการเดียวกันกับ Ranger รุ่นปกติเลยนะครับ คือจะมีตึ๊บๆๆๆแต่ว่าคืออาการเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นอาการของกระบะทุกโมเดลแหละ แต่ว่าของ Ford เนี่ยคือถือว่าน้อยนะครับ แต่ผมกำลังจะเทียบเคียงระหว่าง Ranger กับ Ranger ด้วยกัน เพราะว่าหลายคนก็น่าจะมีข้อสงสัยไงว่า เฮ้ย Ranger รุ่นปกติพออัปเกรดขึ้นมาเป็น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max แล้วแตกต่างขึ้นดีขึ้นหรือด้อยลงหรือไม่ตรงไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คืออธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับ
ส่วนในย่านความเร็วสูงในเส้นทางออฟโรดของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยนะครับผมก็บอกได้เลยว่ารถค่อนข้างนิ่งนะครับเมื่อเทียบกับรถ standard ทั่วไป แต่ถ้าเทียบกับ Raptor เป็นอย่างไรนี่คือคำถามใช่ไหมครับ การเก็บอาการการใช้ความเร็วเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า Raptor สามารถรีดความเร็วได้สูงกว่า แล้วนิ่งกว่า คือประมาณสัก เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางฝุ่นเนี่ยที่มีกรวดลอยๆเนี่ยนะครับ Raptor เนี่ยทำได้ดีกว่า แต่คันนี้เนี่ยพอไต่ระดับขึ้นไประดับนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องคุมรถมากกว่าหน่อย ด้วยพวงมาลัยที่เบากว่าส่งผลเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถนั้นท้ายค่อนข้างเบา น้ำหนักตัวรถทุกอย่างนี่คือมีผลหมดเลย
เราลองกันแบบความเร็วสูงกันหน่อยนะครับ แม้ว่าโอเค เพราะอะไรโช้คมันดีกว่ารุ่นปกตินะครับเห็นไหมนี่ก็เจ็ดสิบนะครับ ความเร็วตอนนี้ครับแตะเบรกนะครับขึ้นนะครับ เราลองขับแบบ cross country ดูหน่อยนะครับเนี่ยเข้าโค้งตรงนี้นะครับเบรกนะครับนี่โอ้โหสไลด์ได้ดีฮะคุมฮะไม่แนะนำให้ไปแบบทำเองนะฮะ <laughs> คือบอกเลยนะครับ ลงปึ๊บโอ้โหใช้ได้ฮะสไลด์ดีเก็บอาการดี ก็น้องๆแรปเตอร์อ่ะบอกเลยนะครับ
แล้วเมื่อเรานะครับเอารถนะฮะไปลองในเส้นทางที่เป็นทางฝุ่นและสลาล่อมตั้งกรวยเอาไว้นะครับตรงนี้เห็นผลเลยว่าเมื่อรถเกิดอาการท้ายออกนะครับท้ายจะออกมากกว่า Ranger Raptor ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเติมความเร็วมาสูงๆนะครับแล้วเข้าด้วยความเร็วมากๆ โอกาสที่รถจะเสียอาการจนรถหมุน เจ้าคันนี้จะง่ายกว่า ด้วยน้ำหนักตัวรถที่เบาท้ายเบานะครับแล้วก็ช่วงล่าง รวมไปถึงระบบควบคุมตัวรถนะครับให้มีเสถียรภาพในการทรงตัวที่ดีเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่าช่วยเราได้เยอะนะครับจากการได้ลองขับนะครับทั้งสองรุ่นเนี่ยเมื่อรถเสียอาการท้ายปัดเมื่อไหร่นะครับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวจะเข้ามาทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็น traction นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบรก เอ บี เอส ที่เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะตัดกำลังเครื่องยนต์นะฮะให้รถเนี่ยไม่พุ่งไปข้างหน้า เพื่อที่จะจัดการกับตัวรถให้ดีที่สุดก่อนนะครับ
สี่สิบครับ เนี่ยนะฮะโอ้เนี่ย
สี่สิบฮะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย เกือบเข้าไม่ได้ อีกเรื่องนะครับ ความคล่องตัวจุดเด่นคือ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ย คือไม่ใช่ว่าคุณจะไปออฟโรดได้อย่างเดียวนะครับ ช่วงล่างพวงมาลัยรวมๆทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับ รถเนี่ยใช้งานในชีวิตประจำวันใช้งานในเมืองได้ง่ายกว่า Raptor เยอะนะครับ มันคล่องตัวกว่าแล้วก็อัตราเร่งดีกว่า ในการออกตัวประมาณ สิบจุดสองแปด วินาทีนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ ใช้คำว่าประมาณแล้วกันนะครับ ส่วน Ranger Raptor เนี่ยประมาณ สิบจุดเก้า หรือ สิบเอ็ด นะครับ โดยประมาณ อันนี้คืออัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่เราจับเวลากันคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้มี guideline ว่า สอง รุ่นนี้มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ส่วนอัตราความประหยัดนะครับ อ่า เจ้าคันนี้ได้เปรียบนะครับ ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร สิบถึงสิบเอ็ด ถ้าวิ่งแบบความเร็วคงที่เดินทางไกล โอเค อาจจะมี สิบสาม ได้เหมือนกันนะครับ แต่เอาที่เป็นไปได้ แล้วเราไม่ต้องไปแบบเกร็งข้อเท้านะครับ สิบถึงสิบเอ็ด อยู่ประมาณนี้นะฮะ ส่วน Raptor เนี่ย <laughs> เก้า คือบางจังหวะเนี่ยหวดๆเนี่ยสำหรับคนเท้าหนักผมมั่นใจมี แปด กว่าๆผมขับมาก็มี แปด กว่าๆเหมือนกันนะครับ เพราะรถมันนิ่งมากนะครับ ขับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ยังนิ่งเลยนะครับ ขับมันรถช้า เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมมันอย่างเดียวนะครับ ทีนี้การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะครับ เสียงจากยางก็จะมีเพิ่มมากกว่า Ranger รุ่นปกติหรือ Wildtrak สักหน่อยนึงนะครับ ด้วยหน้ายงหน้ายางแล้วก็ดอกยาง แต่การเก็บเสียงลมเนี่ย เอ้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะคันหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่า Raptor เสียงลมเข้ามาเยอะกว่า Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ เสียงลมที่เข้าตามเสาตามประตูเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะด้วยตัวรถที่มันสูงกว่ากันหรือเปล่านะครับ อันนี้คือสันนิษฐานนะฮะ อย่าเพิ่งไปเชื่อผมซะทีเดียวนะครับ แต่เจ้าคันนี้รู้สึกว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าเส้นสายที่มันอาจจะดูลู่ลมกว่าใช่ไหมมันไม่มีเนี่ยก้งแก้มรถมันไม่มีอะไรออกมานะครับ อ่า อันนี้ก็จะเก็บเสียงดีกว่า แล้วก็เรื่องของเบรกคันเร่งนะครับ คันเร่งก็จะตอบสนองแบบหน่วงๆหน่อย ใครที่ขับ Ford มาก็จะเข้าใจดี จะไม่ได้พุ่งเหมือน Hilux เหมือน D-Max อย่างนี้นะครับ ก็ยังเป็นอยู่เป็นยังเป็น character นี้ แต่การออกตัวเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยก็จะตอบสนองได้ไวหน่อยนะครับ สรุปเลยนะครับ ในระดับราคาที่แตกต่างกันผมเชื่อว่า มัน มีฐานลูกค้าที่มองเห็นความคุ้มค่าแต่ละราคาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Ranger Raptor นะครับ Ranger Wildtrak Ranger Limited Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับ แล้วก็ Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ งั้นสรุปเลยนะครับ ถ้าต้องการแบบใช้งานทางเรียบความเร็วสูง ทางฝุ่นความเร็วสูง Ranger Raptor นะครับ มีโหมดการขับขี่ให้ ออปชั่น ช็อคฟ็อกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้า Raptor เนี่ยมีระบบบายพาสน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวช็อคฟ็อกทางด้านหลังเนี่ยก็จะมี sub tank เหมือนกัน แต่เจ้าคันนี้ เป็น monotube นะครับ ช่วงล่างด้านหลังที่เป็นช็อคฟอกด้านหลังก็จะมี sub tank เช่นเดียวกันนะครับ แต่ขนาดต่างกันนะ แล้วก็หลักการใช้งานการทำงานก็จะต่างกัน อันนี้ ก็จะทราบกันหมดแล้วนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ feature option อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ดู สอง อี พี ไปพร้อมกันนะครับ ใครมาเจอ อี พี นี้ก่อนนะครับ ซึ่งเป็น อี พี ที่ เจ็ด ก็ย้อนกลับไปดู อี พี ที่ หก ของ Pick-up Truck Series ได้สำหรับเจ้า Ranger Raptor แล้วก็ความแตกต่างเมื่อมีน้องๆออกมาอย่าง เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับสำหรับวันนี้ผมตระกูลลินทมิตรและทีมงานของ MassAutoCar ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน วันนี้สวัสดีแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม MassAutoCar ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ